สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นี้นะคะ โดยตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ โรงเรียนของเราก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนใหม่นะคะ โดยแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่มาโรงเรียนกับกลุ่มที่เรียนอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ โดยกลุ่มที่เรียนอยู่ที่บ้านนี้นะคะ ก็คือกลุ่มที่กำลังรับชมครูอยู่นี่เอง ซึ่งรูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนเรียนเหมือนกับเพื่อนที่อยู่โรงเรียนเลย แสดงว่าตอนนี้นะคะ ในชั่วโมงนี้ที่เพื่อนกำลังเรียนวิทยาศาสตร์กันอยู่ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็จะเรียนเหมือนกับเพื่อนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนที่อยู่โรงเรียนเขียนอะไรได้รับความรู้อะไร นักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็จะได้เขียนหรือว่าได้เรียนเหมือนกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่ครูจะมาสอนก็คือเรื่องของการสรุปเรื่องของหินแล้วก็ซากดึกดำบรรพ์นะคะ ซึ่งชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะพูดถึงหินและซากดึกดำบรรพ์หลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปขึ้นเรื่องอื่นแล้ว รวมไปถึงวันนี้นะคะ ครูจะมาเฉลยใบงานนะคะ ชิ้นงานที่ 2 ถึงชิ้นงานที่ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน ให้นักเรียนเตรียมสมุดแล้วก็ใบงานของตัวเองให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มสรุปเรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์กันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูจะสรุปในรูปของ Mind Mapping หรือแผนผังความคิดนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่หินประเภทแรกกันเลยนะคะ ก็คือหินอัคนี ถ้าพูดถึงหินอัคนี เราก็จะนึกถึงภูเขาไฟใช่ไหมคะ ภูเขาไฟก็จะมีทั้งแมกมาและลาวา ซึ่งสองตัวนี้นี่เองที่เราจะใช้ในการแบ่งประเภทของหินอัคนี จำได้ไหมคะว่าหินอัคนีมีกี่ประเภท มีด้วยกัน 2 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ ซึ่งเกิดจากการเย็นตัวของแมกมา เพราะฉะนั้นเมื่อแมกมาเย็นตัวบริเวณที่จะเกิดหินอัคนีแทรกซ้อนก็คือบริเวณใต้เปลือกโลกนั่นเองนะคะ โดยลักษณะของเนื้อหินอัคนีแทรกซ้อนก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อหยาบ ที่เนื้อหยาบก็เกิดจากการเย็นตัวของแมกมาที่เกิดอย่างช้าๆนะคะทำให้ผลึกแร่เนี่ยมีขนาดใหญ่เนื้อหินที่ได้ก็เลยมีลักษณะหยาบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะหินอัคนีอีกประเภทหนึ่งก็คือหินอัคนีพุ ซึ่งเกิดจากการเย็นตัวของลาวา ซึ่งการเย็นตัวของลาวานี้นะคะ ก็จะเกิดบริเวณบนเปลือกโลกของเรานั่นเองนะคะ หินอัคนีพุก็จะแตกต่างจากหินอัคนีแทรกซ้อน ก็คือจะเย็นตัวอย่างรวดเร็วทำให้ผลึกแร่เนี่ยมีขนาดเล็ก เนื้อหินที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อละเอียด แต่ในกรณีที่มีการเย็นตัวอย่างรวดเร็วในทันทีทันใด ทำให้ผลึกของแร่ยังไม่ทันตกผลึก หรือว่าฟองแก๊สยังไม่ทันหายเลยนะคะ ก็จะทำให้เนื้อหินมีรูพรุน ซึ่งรูพรุนที่เกิดในหินอัคนีพุเนี่ยก็จะเกิดจากฟองแก๊สในลาวานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นหินประเภทที่2นะคะก็คือหินตะกอน ซึ่งหินตะกอนนี้นะคะ ดูจากชื่อก็แสดงว่าเกิดจากการผุพังของเศษหินต่างๆนะคะ หรือซากสิ่งมีชีวิตจนเกิดเป็นตะกอน โดยเราจะแบ่งหินตะกอนออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือ หินตะกอนที่เกิดจากเม็ดตะกอน โดยเม็ดตะกอนพวกนี้นะคะ ก็เกิดจากการผุพังของซากสิ่งมีชีวิต หรือว่าเป็นเศษหินต่างๆนะคะ จากนั้นก็จะเชื่อมประสานตะกอนในแอ่งสะสมตะกอน ทำให้เนื้อหินเนี่ยมีลักษณะทั้งเนื้อหยาบแล้วก็เนื้อละเอียดนะคะ โดยบางครั้งนะคะ ลักษณะหินประเภทนี้อาจจะทับถมกันเป็นชั้นๆ โดยเราอาจจะเรียกหินนี้ว่าหินชั้นก็ได้ค่ะ ส่วนหินตะกอนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือหินตะกอนที่มีลักษณะเป็นเนื้อผลึก ซึ่งอันนี้นะคะก็เกิดจากการตกผลึกหรือตกตะกอนของสารบางอย่างในเนื้อหินนั่นเองนะคะทำให้หินที่ได้นะคะมีผลึกขนาดเล็กนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหินประเภทที่3นะคะก็คือหินแปร ซึ่งหินแปรนี้นะคะก็เกิดจากการแปรสภาพของหินอัคนีหินตะกอนหรือตัวมันเองหรือตัวหินแปรนั่นเองค่ะ โดยหินทั้ง3ชนิดนี้นะคะ จะเกิดการแปรสภาพได้ก็ต่อเมื่อได้รับปัจจัยหลักๆเลยนะคะ ก็คือปัจจัยในเรื่องของความร้อนและความดันจากใต้เปลือกโลก กับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือจากการเกิดปฏิกิริยาเคมีต่างๆนะคะทำให้มีการเรียงตัวของผลึกแร่ใหม่ ก็เกิดเป็นหินชนิดใหม่ที่เราเรียกว่าหินแปรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของซากดึกดำบรรพ์นะคะ ซากดึกดำบรรพ์นี้นะคะก็จะเกิดจากโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่ถูกทับถมด้วยตะกอนนะคะ หรืออาจจะเกิดจากการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต ซึ่งการเกิดทั้งสองลักษณะนี้จะเกิดขึ้นพร้อมๆกับกระบวนการเกิดหินตะกอน เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบ่งซากดึกดำบรรพ์นะคะ ออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือโครงร่างของสิ่งมีชีวิตกับการประทับรอยของสิ่งมีชีวิต ซึ่งโครงร่างของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราอาจจะแบ่งออกเป็นอีกย่อยๆได้อีกก็คือสิ่งมีชีวิตจำพวกพืชกับสิ่งมีชีวิตจำพวกสัตว์ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยใบงานที่ได้รับมอบหมายกันไปนะคะ ก็คือตั้งแต่งานชิ้นที่2ไปจนถึงงานชิ้นที่7นะคะ ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเฉลยใบงานนะคะครูขออธิบายวิธีการตรวจใบงานให้นักเรียนทราบสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือว่าถ้านักเรียนตอบถูกแล้วนะคะ ไม่ต้องแก้ไขอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องทำเครื่องหมายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอบถูกแล้วเว้นว่างไว้ นักเรียนจะเขียนก็ต่อเมื่อนักเรียนตอบผิดนะคะ เมื่อนักเรียนตอบผิดให้นักเรียนแก้ข้อที่ผิด ด้วยปากกาสีแดงนะคะ โดยไม่ต้องลบข้อความเดิม ให้เขียนข้อความใหม่ที่ถูกต้องลงไปในข้อนั้นเลยนะคะ ข้างๆคำตอบที่ผิดเลย แล้วก็ไม่ต้องกากบาททำเครื่องหมายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่เขียนคำตอบที่ถูกต้องด้วยปากกาสีแดงลงไปเท่านั้นค่ะ เรามาเริ่มเฉลยชิ้นงานที่2นะคะ วัฏจักรของหินกันเลยค่ะ โดยภาพนี้นะคะก็จะเหมือนกับในใบงานของนักเรียนนะคะ แต่ครูปิดตรงกลางไว้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนโฟกัสที่ ขอบ รอบๆก่อนนะคะ วงกลมด้านนอกก่อนนะคะ จำได้ไหมเอ่ยว่าหินที่เป็นต้นกำเนิดของหินทุกชนิดคือหินอะไรคะ คือหินอัคนีนั่นเองนะคะ โดยหินอัคนีจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดจากแมกมาหรือลาวา ซึ่งแมกมาหรือลาวาก็อยู่ที่ภูเขาไฟนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคน สังเกตที่ภูเขาไฟก่อนนะคะ ภูเขาไฟจะต้องมีแมกมาหรือลาวาเย็นตัวก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น การจะเกิดหินอัคนีได้ขั้นตอนนี้จะต้องเกิดการเย็นตัวและตกผลึกของแมกมาหรือลาวา ก็คือจอจานกับชอช้างนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถสลับคำตอบได้นะคะ อาจจะเอาชอช้างขึ้นก่อนแล้วจอจานอยู่ข้างหลังก็ได้ ไม่ผิดนะคะ ขอให้บริเวณนี้เป็นจอจานกับชอช้างค่ะ ต่อไปนะคะ หินอัคนีจะกลายไปเป็นตะกอนได้เมื่อไหร่ หินอัคนีจะกลายเป็นตะกอนได้ก็ต่อเมื่อมีการผุพังเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดการผุพังนะคะ ก็อาจจะเป็นกระแสน้ำหรือกระแสลม อุณหภูมิความร้อนต่างๆนะคะทำให้หินแตกละเอียดนะคะ เกิดเป็นตะกอน จากนั้นตะกอนจะเป็นหินตะกอนได้เมื่อไหร่ ตะกอนจะกลายเป็นหินตะกอนได้ก็ต่อเมื่อ มีการสะสมตัวของตะกอนหรือว่ามีการตกผลึก ของแร่หรือสารบางชนิดในตะกอนนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือ บริเวณนี้จะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ต่อเมื่อ มีตะกอนทับถมแล้วก็เชื่อมประสานกันนะคะ จนกลายเป็นหินตะกอน เหมือนเดิมเลยค่ะ บริเวณนี้จะชอชิงหรืององู หรืององูชอชิงก็ได้นะคะ เขียนอันไหนก่อนก็ได้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ จากหินตะกอนไปเป็นหินแปร หินตะกอนจะเป็นหินแปรได้เมื่อไหร่ เมื่อมีการแปรสภาพใช่ไหมคะ ก็คือข้อคอควายนั่นเอง ซึ่งการแปรสภาพก็ได้รับปัจจัยจากความร้อนและความดันใต้เปลือกโลก หรือว่าปฏิกิริยาเคมีนั่นเองค่ะ จากนั้นหินแปรจะกลับไปเป็นแมกมาได้เมื่อไหร่ เมื่อมีการหลอมเหลวเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มเข้าไปดูที่วงในกันแล้วนะคะ ทีนี้เราเริ่มดูที่วงในนะคะ ดูที่หินตะกอนนะคะ ครูจะขึ้นลูกศรเพิ่มมาอีก2อันนะคะ หินตะกอนจะไปเป็นตะกอนได้เมื่อไหร่ ใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะ หินตะกอนจะเป็นตะกอนได้ก็ต่อเมื่อมีการผุพัง แน่นอนว่าหินตะกอนอยู่ในธรรมชาติต้องโดนกระแสน้ำกระแสลมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดตะกอนได้นะคะ ก็จะวนกลับไปพอเป็นตะกอนมีการทับถมก็จะเกิดกลับมาเป็นหินตะกอนอีกนะคะ ตามวัฏจักรของหิน ต่อไปนะคะ เรามาดูหินแปรไปเป็นตะกอนได้ไหม ไปเป็นตะกอนได้นะคะ ถ้าหินแปรนั้นมีการผุพังเกิดขึ้นนะคะ ก็จะกลายไปเป็นตะกอนแล้วก็ทับถมหรือตกผลึกของแร่นะคะ ของตะกอนก็กลับไปเป็นหินตะกอนได้อีก ต่อไปนะคะ ดูที่ หินอัคนีไปเป็นหินแปร หินอัคนีไปเป็นหินแปรก็ได้ หรือว่าหินแปรจะกลับไปเป็นหินแปรก็ได้ ต่อเมื่อ ได้รับการแปรสภาพนะคะ อาจจะเป็นความร้อนหรือความดันใต้เปลือกโลกก็ได้นะคะ ต่อไปวงในอีกนะคะ หินตะกอนกลับไปเป็นแมกมาได้ไหม กลับไปเป็นแมกมาได้นะคะ ถ้าหินตะกอนนี้เกิดการ หลอมเหลวนะคะ รวมไปถึงหินอัคนีด้วยนะคะ ก็สามารถกลับไปเป็นแมกมาได้เหมือนกัน ถ้ามีการหลอมเหลวนะคะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวัฏจักรของหินค่ะ มาถึงงานชิ้นที่3นะคะ เรื่องของหินอัคนีนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยทีละฝั่งก่อนนะคะ จากภาพนะคะเขาก็จะแบ่งหินอัคนีออกเป็น2ประเภท ก็คือหินอัคนีแทรกซ้อนกับหินอัคนีพุนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยหินอัคนีแทรกซ้อนก่อนนะคะ หินอัคนีแทรกซ้อนเกิดจาก แมกมาเย็นตัวนะคะ และตกผลึกอย่างช้าๆใต้เปลือกโลกนั่นเองนะคะทำให้ผลึกแร่ชนิดต่างๆที่เกิดขึ้นมีขนาดใหญ่ หินที่ได้นะคะ ก็จะมีเนื้อหยาบ ตัวอย่างหินนะคะ ก็อย่างเช่น หินแกรนิตค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูหินอัคนีพุนะคะ หินอัคนีพุก็จะมีการเย็นตัว2แบบก็คือเย็นตัวอย่างรวดเร็วกับเย็นตัวอย่าง รวดเร็วในทันทีทันใดนะคะ เดี๋ยวครูเฉลยทีละฝั่งเหมือนกันนะคะ หินอัคนีพุเกิดจากลาวาเย็นตัวและตกผลึกอย่างรวดเร็วบนผิวโลกทำให้ผลึกแร่ชนิดต่างๆที่เกิดขึ้นมีขนาดเล็ก หินมีเนื้อละเอียดนะคะ หรืออาจจะมีฟองแก๊สดันออกมา แล้วก็อาจจะพบรูพรุนได้บ้างนะคะ ตัวอย่างเช่นหินบะซอลต์นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าลาวาเย็นตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็วทันทีทันใดทำให้สารไม่ตกผลึกเป็นแร่ แต่แข็งตัวเป็นแก้ว หินก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อแก้วภูเขาไฟนั่นเองนะคะ ถ้ามีแก๊สดันตัวออกมาขณะที่สารกำลังเย็นตัวและแข็งตัว ก็จะพบรูพรุนในเนื้อหินนะคะ อย่างเช่น หินพัมมิสนะคะ แต่ถ้าสารไม่ตกผลึกนะคะ แข็งตัวเป็นเนื้อแก้วเลย เป็นแก้วภูเขาไฟ ก็อย่างเช่น หินพัมมิสนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ งานชิ้นที่4นะคะ ใบงานของเราก็คือเรื่องของหินตะกอนนะคะ หินตะกอนก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ให้ทุกคนดูฝั่งซ้ายไปพร้อมๆกับครูนะคะ หินตะกอนที่มีเนื้อเป็นเม็ดตะกอนนะคะ เกิดจากการสะสมตัวของตะกอนในแอ่งสะสมของตะกอนทำให้มีแรงกดทับไปที่ตะกอนและมีการเชื่อมประสานตะกอน เมื่อเวลาผ่านไปตะกอนนั้นก็จะเกิดการแข็งตัวแล้วก็กลายเป็นหินค่ะ ถ้าหินนั้นประกอบไปด้วยเม็ดตะกอนขนาดเล็ก ก็จะเป็นหินตะกอนที่มีเนื้อละเอียดนะคะ อย่างเช่นหินดินดานหรือว่าหินทรายแป้งนะคะ แต่ถ้าหินนั้นประกอบไปด้วยเม็ดตะกอนขนาดใหญ่ จะเป็นหินตะกอนที่มีเนื้อหยาบ อย่างเช่น หินดินทราย หินกรวดมนค่ะ ต่อไปเรามาดูฝั่งขวานะคะ หินตะกอนที่เป็นเนื้อผลึก เกิดจากการตกผลึกและตกตะกอนของสารบางชนิดทำให้มีผลึกแร่ขนาดเล็ก ยึดเกาะกันแน่น เป็นหินตะกอนที่มีผลึก ที่มีลักษณะเป็นเนื้อผลึกนะคะ เช่นหินปูนนั่นเองค่ะ ชิ้นงานที่5นะคะ เรื่องหินแปรนะคะ หินแปรก็จะเกิดจากการแปรสภาพของหินอัคนี หินตะกอน หรือว่าหินแปร ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้เกิดการแปรสภาพนะคะ ก็จะมีความร้อน ความดัน แล้วก็ปฏิกิริยาเคมีนะคะ ลักษณะของเนื้อหินนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทแรกก็คือมีผลึกแร่เรียงตัวขนานกันนะคะ เป็นแถบๆ อย่างเช่น หินฟินไลท์ หรือว่าหินไนท์นะคะ แต่ถ้าเป็นเรียงตัวเป็นขนานแล้วสามารถแซะออกมาเป็นแผ่นได้ ก็อย่างเช่นหินชนวนนะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งเนื้อหินมีลักษณะเป็นผลึกยึดเกาะกันแน่นนะคะ ก็อย่างเช่นหินอ่อนหรือว่าหินควอตไซต์นะคะ ซึ่งหินประเภทนี้ก็จะมีความแข็งมากนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นงานที่ 6 นะคะ เรื่องประโยชน์ของหินนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคำตอบที่ครูจะเฉลยต่อไปนี้นะคะ เป็นการยกตัวอย่างบางส่วนเท่านั้น เพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะไม่ต้องเขียนตามครูทั้งหมดก็ได้ นักเรียนอาจจะเขียนแค่ ตรวจสอบความถูกต้องบางส่วนถ้ามันเหมือนครู แต่ว่า เขียนประโยชน์แตกต่างกันเลยนะคะ นักเรียนอาจจะแก้ไข แต่ถ้าไม่ได้เหมือนครู ก็ นักเรียนอาจจะมีแหล่งอ้างอิงอื่นๆ ที่ไม่เหมือนครูก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือหินบางชนิดอาจจะมีประโยชน์มากกว่า1อย่าง ประโยชน์ของครูกับนักเรียนอาจจะไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง ดูตัวอย่างที่ครูนำมาเฉลยกันนะคะ หินอัคนีนะคะ ก็อย่างเช่น หินบาซอลต์ใช้ในการทำถนน หรือว่าหินพัมมิสใช้ในการทำวัสดุขัดถู หินตะกอนนะคะ อันแรกก็คือหินทรายที่เราไว้ใช้ทำหินลับมีด หินกรวดมนที่ใช้ทำหินประดับตามทางเดินนะคะ หรือว่าหินดินดานนะคะทำเครื่องปั้นดินเผา ต่อไปนะคะ หินแปร ตัวอย่างหินแปรนะคะ ก็อย่างเช่นหินอ่อนที่ใช้ในการสร้างอาคาร นักเรียนจะเห็นว่าถ้าเป็นอาคารหินอ่อนเขาก็จะใช้หินอ่อนในการปูพื้น หรืออาจจะเอามาทำโต๊ะหินอ่อนก็ได้นะคะ ต่อไปหินชีสใช้ในงานก่อสร้าง หรือว่าหินไนท์ใช้ในการทำครกค่ะ ต่อไปนะคะ แร่นี้ก็แล้วแต่นักเรียนเลยว่านักเรียนจะเขียนเป็นแบบไหน อย่างแร่รัตนชาติเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อกลุ่มแร่นะคะ ซึ่งอาจจะมี ทับทิมบุษราคัมอะไรอย่างนี้ก็ได้ นักเรียนเขียนชื่อเฉพาะมาก็ไม่ผิดนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มแร่รัตนชาติเราก็จะใช้ในการทำอัญมณี หรือว่าแร่ควอตซ์ใช้ในการทำเครื่องใช้จำพวกแก้วนะคะ หรือแร่แกรไฟต์นะคะ ที่เรานำมาทำไส้ดินสอสีดำๆที่เราเห็นนั่นเองค่ะ งานชิ้นที่ 7 นะคะ ชิ้นงานสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เรื่องของซากดึกดำบรรพ์นะคะ ข้อแรกนะคะ เขาถามว่าซากดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่พบในหินอัคนี ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ต้องตอบว่าผิด ผิดตรงไหนเอ่ย ผิดตรงคำว่าหินอัคนี ซึ่งจริงๆแล้วจะเกิดในหินตะกอนนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ซากดึกดำบรรพ์อาจเป็นโครงร่างหรือร่องรอยของพืชและสัตว์ในอดีตที่พบอยู่ในหินเท่านั้น จริงไหม ถูกต้องนั่นเองนะคะ จริงๆมันก็คือโครงสร้างหรือรอยประทับของซากสิ่งมีชีวิตที่มีตะกอนทับถมแล้วก็แข็งกลายเป็นหินนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 3 หินส่วนใหญ่ประกอบด้วยแร่ตั้งแต่ 5 ชนิดขึ้นไป ต้อง 5 ไหมเอ่ย 2 ได้ไหม 3 ได้ไหม จริงๆแล้วเราไม่จำกัดตัวเลขนะคะ หินแต่ละชนิดนะคะ อาจจะประกอบด้วยแร่ตั้งแต่ 1 ชนิดขึ้นไปก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ซากดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นค่อนข้างยาก เพราะปัจจัยจากธรรมชาติต่างๆ เช่น กระแสลม กระแสน้ำ นำพาซากสิ่งมีชีวิตให้กระจัดกระจายออกไป ถูกไหมเกิดขึ้นค่อนข้างยาก ถูกต้องนะคะ จริงๆแล้วซากดึกดำบรรพ์เนี่ยจะเกิดขึ้นค่อนข้างยาก เพราะว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตตายไปแล้วเนี่ยตะกอนเนี่ย จะทับถมอย่างรวดเร็ว จนพวกจุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถเข้าไปย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตนั้นได้ ทำให้ซากสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยมันไม่เน่าเปื่อยไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 รอยเท้าไดโนเสาร์ที่ปรากฏอยู่ในหินไม่ใช่ซากดึกดำบรรพ์ รอยเท้าใช่ไหมคะซากดึกดำบรรพ์ รอยเท้าจัดเป็นซากดึกดำบรรพ์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 5 ก็ผิดนะคะ ต่อไป ต่อมานะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ซากดึกดำบรรพ์สามารถนำมาใช้ศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้ ข้อ 6 นี้พูดถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ 7 ซากดึกดำบรรพ์สามารถใช้ระบุอายุของหินได้ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ข้อ 7 ก็พูดถูกนะคะ ต่อไปข้อ 8 ถ้าพบซากดึกดำบรรพ์ของปะการังในหิน สภาพแวดล้อมในอดีตบริเวณนั้นอาจจะเป็นแหล่งน้ำจืดมาก่อน นักเรียนว่าข้อ 8 พูดถูกไหมคะ ข้อ 8 ไม่ถูกต้องนะคะ พบปะการังนะคะ ก็น่าจะเป็นน้ำทะเลมากกว่านะคะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ แร่แต่ละชนิดมีองค์ประกอบที่เหมือนกัน และมีประโยชน์ไม่ต่างกัน จริงไหม ถ้ามีองค์ประกอบเหมือนกัน แสดงว่า เราก็ไม่ต้องจัดชื่ออะไรเลยสิ เพราะว่ามันเหมือนกันไปหมด เพราะฉะนั้นข้อ 9 นี้ผิดนะคะ เพราะว่าแร่แต่ละชนิดเนี่ยมีองค์ประกอบแตกต่างกัน สังเกตง่ายๆเลยว่าสีจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าองค์ประกอบภายในทำให้สมบัติของแร่นั้นๆนะคะ มีประโยชน์แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 10 แร่แต่ละชนิดมีรูปผลึกที่แตกต่างกัน เช่น รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงหกเหลี่ยม หรือเป็นแผ่น ข้อนี้นักเรียนว่าถูกหรือผิด ข้อนี้ผิดนะคะ ผิดตรงไหนครูจะให้นักเรียนสังเกตที่คำว่าเป็นแผ่น ซึ่งจริงๆแล้วแร่แต่ละชนิดเนี่ยรูปผลึกมันจะไม่เหมือนกัน แต่จะเป็นอะไรก็ได้ที่ เป็นรูปทรงเรขาคณิต แต่คำว่าเป็นแผ่นของโจทย์เนี่ยไม่ได้ระบุเลยว่าเป็นแผ่นแบบไหน แผ่นวงกลมหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่รูปทรงเรขาคณิต บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมาหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัดเจนนะคะ ครูก็เลยให้ข้อ 10 ผิดไปนั่นเองค่ะ ค่ะจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่เราได้เรียนไปวันนี้จำได้ไหมเอ่ยว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปคะ เราเรียนหลักๆกันไปนะคะ ทั้งหมด 2 เรื่องเลยก็คือเรื่องของการสรุปความรู้ที่ได้จากการ เรียนเรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์นะคะ แล้วเราก็เฉลยใบงานนะคะ ชิ้นที่ 2 ถึงชิ้นที่ 7 นะคะ โดยใบงานที่นักเรียนเฉลยตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำมาส่งคุณครูในวันที่นักเรียนจะมาเรียนก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ สำหรับชั่วโมงวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ